คนบนโลกนี้ ใครหนอทำงานมากที่สุด ทั่วโลกคงพูดไม่มีใครเกิน องค์ภูมิพล ตั้งแต่ครองราชย์ก็ทำงานเพื่อประชาชน เสด็จไปทุกแห่งหน พร้อมองค์ราชินี ถามต่ออีกว่า ใครเล่านาเสียสละที่สุด หลายคนคงพูด ไม่มีใครเกินสององค์นี้ สละทรัพย์สินทั้งความสุขที่เคยมี การทำเช่นนี้ เพราะหวังให้ชาวไทยมีกิน เป็นนักปราชญ์นักคิด นักประดิษฐ์เป็นผู้นำ คิดแล้วทำทั้งแนะนำไม่มีจบสิ้น 4,000 กว่าโครงการ สร้างงานไว้บนแผ่นดิน ผลงานทั้งสิ้น สร้างความรุ่งเรืองให้เมืองไทย ขอบอกว่ารักสองพระองค์ให้ที่สุด รักให้ถึงบุตร รักษาพงวงจักรีไว้ รักสองพระองค์ให้เหมือนท่านทรงรักคนไทย ทดแทนพระคุณยิ่งใหญ่ ที่ท่านรักไทยไม่มีสิ้นสุด